ข้อนี้เนี่ยครูจะใช้แค่บัญญัติไตรยางศ์ครับผมเรามาดูเนาะเขาบอกว่ามีนักเรียนเนี่ยอยู่ 1,200 คน โดยมีอัตราส่วนชายกับหญิงเนี่ยเป็น3ต่อ2อันนี้ถ้าเราลองบวกกันเนาะ3ชาย3หญิง2รวมกันก็เป็น5คน แสดงว่าคน5คนเนี่ยจะเป็นผู้ชาย3คน ทีนี้เรามีนักเรียนอยู่ 1,200 คนถูกไหมเป็นผู้ชายเท่าไหร่ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะเอาข้างบนลงมาเอาข้างหน้ามาคูณก็คือ 1,200 หารด้วย5แล้วเราก็ตัดเลขชึบชับ5 2 10ได้240 240คูณ3ได้720แสดงว่าตอนนี้เรามีผู้ชายทั้งหมดเนี่ย720คนยังไม่จบคำถามนะทีนี้เขาแบ่งอีกผู้ชายเนี่ยใน720คนเนี่ยเขาแบ่งตามอัตราส่วนนี้ก็คือชอบเตะฟุตบอลเนาะชอบเล่นฟุตบอลเนี่ย2อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยมีอยู่1เขาสนใจนักเรียนที่ชอบเตะฟุตบอลก็แสดงว่าถ้าเรารวมกันเนี่ยนะครับชอบ2เนาะไม่ชอบ1ก็รวมเป็นชาย3ถูกไหมชาย3คนชอบฟุตบอลเนี่ยชอบฟุตบอล2คน ทีนี้เรามีชายทั้งหมด720คนถูกไหมถามว่าชอบฟุตบอลมีกี่คนเอาข้างบนลงมาเอาข้างหน้ามาคูณเอาไกลๆมาหารแล้วเราก็ตัดเลขชึบชับเหมือนเดิมจึ๊บเข้าไปอ้าวทำไมได้240เท่าเดิมตามนี้240คูณ2ได้480เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบ480คนนั่นเอง